วันและเวลาที่ผ่านไปรอได้ไหม ให้ฉันใช้เวลาที่ฉันมีจากตรงนี้แม้เสี้ยวนาทีให้เป็นคนดีที่ได้ทบทวน รอบนความหวังที่เป็นโอกาสสักครั้ง
เคยมีเพื่อนที่สนิทมากๆไหมครับ เพื่อนที่รู้ใจ ว่าชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร เวลาที่เราพลาด เขาก็พร้อมที่จะให้อภัย
เออร้อน จบม.3ไปต่อไหนอะ
จนกระทั่ง โลกแห่งความจริง ก็ได้มาเป็นบททดสอบ
เออคือ
อะไรของคุณเนี่ยนี่คุณนัดงานซ้อนอีกแล้วเหรอผมบอกแล้วไงว่าเสาร์นี้ผมไม่ว่างผมมีงาน นี่คุณเป็นเลขาภาษาอะไรเนี่ยฮะทำงานได้ชุ่ยมากเลย ดีงานนี้ทำให้ดีเลยนะและนี่จะเป็นงานสุดท้ายของคุณ จำไว้เลยแค่นี้แหละ กลับมาแล้วไง
ครับ
เอาไงเนี่ยเรียนเป็นไงบ้าง
ที่โรงเรียนก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับ
เอาแล้วไม่กินข้าวกันนะ
วันนี้ไม่ค่อยหิวอ่ะ
งานก็ไม่ได้เรื่องนี่ก็ไม่คุยด้วย เออเรื่องเรียนเนี่ยตกลงไงเนี่ย
อ๋อ ก็น่าจะสมัครที่โรงเรียนสาธิตประเสริฐศึกษาใกล้ๆบ้านเราเนี่ย
สาธิตเหรอ แกจะเรียนสาธิตเหรอเกรดเฉลี่ยแกสองกว่า จะเอาอะไรไปสู้กับเขา
ถ้ามันลำบากขนาดนั้นก็ไม่ต้องก็ได้ครับ
ว่าไปก็ดีเหมือนกัน เรียนโรงเรียนสาธิต ได้สมกับเป็นหลานสอสออย่างฉันหน่อย แล้วจะสอบเมื่อไหร่อ่ะ
ก็เนี่ยต้นเดือนหน้าครับ
อืม ผลเป็นไงก็บอกด้วยแล้วกัน จะเข้าโรงเรียนดีๆทั้งทีเนี่ยมาสอบให้ได้ห้องคิงเลยนะ จะได้สมกับเป็นหลานของอา
โอ้ย โอ้ เอาบาลิ
เฮ้ย ไงทำหน้าเครียดแบบเนี้ย
เออ ฉันทำไม่ได้อะสุดฝีมือนะเนี่ย เมื่อคืนก็แทบไม่ได้นอนอ่านแต่ไอ้เก่งข้อสอบเนี่ย
สรุปคือนอนน้อย พักผ่อนน่ะสำคัญนะไม่งั้นหัวไม่แล่นนะ
เอ้ยแต่ไอ้เรื่องนั้นน่ะฉันรู้นะ กลับบ้านไปโดนอาเล่นแน่เลย โอ้
เอาน่าเชื่อเถอะยังไงลุงแกอ่ะเขาก็ต้องให้เรียนที่เดิม เออแล้วกลับไงอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวไอ้คนมารับอะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนเปิดเทอมเลยนะ
เปิดเทอมเฮ้ยทำไมเปิดเทอมอะ
อ๋อฉันต้องไปเยี่ยมญาติที่เยอรมันนะ
ละมันโอ้โห ไปไกลไปเที่ยว ดูพ่อฉันดิติดงานติดประชุม แล้วก็อาก็ ไม่เห็นทำอะไรเลยน่าเบื่อ
เอาน่า ลุงแกอ่ะเขาดูแลแกดีไม่ใช่เหรอ
เออ
ฉันกลับแล้วรถตู้มาแล้ว สลามอะลัยกุม
ใช่ โอ้ย นี่ ห้องคิงห้องคิง มีปะวะ เอ้ยห้องกิฟ ห้องกิฟก็ไม่มี เอ้ยห้องควีนอะ ไม่มี เอ้ยเหลือห้องธรรมดาดีกว่า ห้องธรรมดา เฮ้ยไม่มีโอ้ย
ดอน
อะไร
ซื้อของปากซอยให้อาหน่อยดิ
เออเออ ไม่
มันอะไรอ่ะ
เออไม่มีอะไรครับ
ดูดิ
เอา
มันรายชื่อสอบเข้า ไม่ผ่าน ไม่ต้องให้ถึงมือฉันอีกแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับโรงเรียนสาธิตประเสริฐศึกษาครับ
ครับสวัสดีครับผมสมศักดิ์นะครับเป็นผู้ปกครองของอัฟดอนครับ
สมศักดิ์ อับดอนอ๋อ ท่านสสสมศักดิ์เหรอครับ มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
คือผมทราบมาว่า หลานผมเนี่ยไปสมัครเข้าโรงเรียนของคุณใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และผ่านไหมครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ จากที่ผมดู จากเอกสารแล้วเนี่ย ต้องขออภัยจริงๆครับท่านไม่ผ่านนะครับ
คุณคิดว่าผมควรจะทำไงดีครับ
ไม่ทราบอะครับท่านต้องขออภัยจริงๆอะครับ
เอางี้แล้วกันนะ อุปกรณ์กีฬาสักชุดดีไหมเผื่ออะไรจะได้ง่ายขึ้น
งั้นเดี๋ยวผมขอตรวจดูรายชื่อของอัฟดอนอีกทีนะครับในเอกสารเพราะว่าเผื่อว่าอัฟดอนเนี่ยจะตกหล่นไปอยู่ห้องอื่นนะครับ
คือคุณไม่ต้องดูแล้วไง ผมรู้แล้วว่าสอบไม่ผ่านไงแต่ทีนี้ผมอยากจะรู้ว่าจะทำยังไงดีไง
งั้นเดี๋ยวกรุณารอท่านสสรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปปรึกษาเรื่องนี้กับท่านผอ.ครับ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่าฮัลโหลครับ เดี๋ยวขอ ช่วยประสานท่านผอให้มาตรงห้องพักครูหน่อยได้ไหมครับพอดีมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยครับ ครับครับ ขอบคุณครับ ท่านสสครับเดี๋ยวกรุณารอสักครู่นะครับ ครับ สวัสดีครับท่านผอครับ มาพอดีสายจากท่านสสครับโทรมาคุยเรื่องหลานของเขาที่เรียนโรงเรียนเราอะครับ
อ๋อ ครับ ฮัลโหลสวัสดีครับท่าน
หวังว่าผมไม่ต้องย้อนพูดอีกทีนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ คือพรุ่งนี้จะมีการสอบรอบสำรองนะครับท่าน ผมคิดว่ายังไงน้องก็ต้องทำได้แน่ๆครับ
รอบสองอะไร หลานผมเนี่ยเป็นถึงลูกของคณะรัฐมนตรี ทำไมถึงจะเข้าห้องคิงไม่ได้ฮะ
แต่ท่านจะให้ผมทำยังไงล่ะครับ เพราะว่าเด็กที่สอบ จะเข้าห้องคิงได้เนี่ยต้องผ่านในรอบแรก ถ้ารอบที่สองเนี่ยก็จะได้แค่ห้องธรรมดาเท่านั้นนะครับท่าน
งั้นเอางี้ ม้าหินอ่อนสัก5 ชุดเนี่ยมาประดับโรงเรียนของท่านเนี่ย ว่า น่าจะทำให้พวกเราคุยกันสะดวกขึ้นไหมครับ
ผมแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ารายชื่อมันถูกลงไปในเน็ตแล้วนะครับท่าน
งั้นถ้า แป้นบาสสักคู่หนึ่งเสาโกหรือ เอางี้ดีกว่า คุณอยากได้อะไรคุณบอกผมมาเลย
เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เรารอผลสอบของน้องเขาดูนะครับ ถ้า น้องเขาได้สอบคะแนนที่โอเคแล้วเนี่ย ผมยังมีช่องทางที่จะให้เขาเข้าห้องคิงได้ด้วยนะครับท่าน
พูดง่ายอย่างนี้ก็ดี ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ท่านครับแล้วอย่างนี้ น้องก็จะสอบได้เหรอครับ
ก็แกทำข้อสอบให้ง่ายหน่อยสิ เอาข้อสอบของม.1 มาใส่เยอะๆหน่อย เดี๋ยวน้องเขาก็สอบได้เองแหละ นะ ลองดู
ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองทำดูแล้วกันนะครับท่าน
ครับผมขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างฟีด น้องเขาทำข้อสอบได้ไหมคะแนนเป็นยังไง
ก็ทำได้ 38 คะแนนนะครับ
โอเคก็ใช้ได้นี่คะแนนเต็มเท่าไหร่40ป่ะ
120อะครับ
เฮ้ย ว่าแล้วเชียวแล้วฉันบอกแกแล้วนะว่าให้เอาข้อสอบง่ายๆมาเอาของม.1อะไรมาปนเยอะๆหน่อยทำไมแกไม่ทำแบบนั้น
คือท่านครับจริงๆผมก็ทำแล้วนะครับ แต่ว่าน้องเขาคงไม่ไหวจริงๆอะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยไปได้ข้อมูลจากเพื่อนผมที่เป็นครูสอนโรงเรียนเก่าของน้องเขาอะ คือผมปรากฏว่าน้องเขาเนี่ยค่อนข้างจะติดกิจกรรมอะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะใช้โควต้านักกีฬาให้กับน้องเขาได้นะครับ
ก็โอเคแต่ต้องใช้เกรดเท่าไหร่ของโควต้า
โควต้านักกีฬาเนี่ยตอนนี้เขาเอาที่ 3.00 นะครับ แต่ของน้องเขาเนี่ย มันได้2กว่าเองครับท่านผมคิดว่า ไม่น่าได้ครับ
แล้วเราจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย
อ่ะ รอสักครู่นะครับ สวัสดีครับโรงเรียนสาธิตประเสริฐศึกษาครับ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ ผลการสอบของหลานผม
อ๋อต้องขออภัยอีกรอบจริงๆนะครับท่าน
ขออภัย ขออภัยอะไร ไปเรียกผอมาคุยกับผมหน่อย
<laughs> ได้ครับผอ.ครับ ท่านสสโทรมาอีกรอบแล้วครับ
สวัสดีครับท่าน
ผมหวังว่าจะได้ฟังข่าวดีจากปากท่านนะ ท่านผอ
ผมเกรงว่ามันจะไม่ใช่ข่าวดีนะครับท่าน
ผมเข้าใจแล้ว เรามาพูดกันแบบแมนๆเลยดีกว่า ผมว่าผมต้องขอโทษนะที่ดูถูกท่านผอมากไป เอางี้ นอกจากของที่เราตกลงกันตอนแรกแล้วเนี่ย ผมให้เพิ่มส่วนตัวสัก200,000ท่านพอจะสะดวกไหมคิดซะว่า100,000เนี่ยเพื่อให้หลานของผมเนี่ยสอบผ่าน และอีก100,000ก็เบิกทางเข้าห้องคิง
ผมเกรงว่าจะไม่สะดวกรับทั้งสองทางเลยนะครับท่าน ต้องขออภัยด้วยครับ
หรือว่าน้อยไป งั้นสามเลยอะ นี่ผมทุ่มสุดตัวเลยนะ
ผมต้องขอโทษด้วยครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมทำแบบนั้นไม่ได้จริงๆนะครับ
เฮ้ย นี่คุณพูดไม่รู้เรื่องเหรอ รู้ไหมผมเป็นใคร ผมเป็นถึงสสผมสามารถจัดการให้คุณโดนย้ายได้เลยนะ ไม่ต้องถึงมือพี่ผมที่เป็นคณะรัฐมนตรีด้วย
ผมเข้าใจครับท่าน
เข้าใจแล้วทำไมไม่จัดการ ผมพูดเลยนะโรงเรียนของคุณเป็นห่วยแตก พวกคุณเตรียมตัวไว้เลย ผมให้เวลา2 วัน ถ้าชื่อของหลานผมไม่ติดในห้องคิง คุณได้ขึ้นหน้าหนึ่งแน่
ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับคือผมทำอะไรไม่ได้
หุบปากไปเลย โรงเรียนกระจอกอย่างคุณน่ะ เตรียมโดนผมได้เลย จำคำ
เป็นไงบ้างครับท่านผอ.
เขาไม่ฟังอะไรผมเลย
แล้วทำไมท่านไม่บอกไปครับ ว่าถึงแม้จะให้หลานเขาเข้ามาเรียนได้จริงๆเนี่ยแต่ถ้าเรียนไม่ทันเพื่อนอ่ะมันก็ลำบากเหมือนกันนะครับ เป็นถึงสสแท้ๆเนี่ย ทำไมแค่นี้คิดไม่ได้อะว่าเนี่ยมันคือการทำลายอนาคตของหลานตัวเองแท้ๆเลยนะครับ
ทำใจเหอะฟาอิกเอ้ย เราอยู่ในโลกที่บางทีตอนจบเนี่ยมันอาจจะไม่ happy เสมอไปก็ได้
ครับ
ผมไปก่อน
ครับขอบคุณครับท่าน
เอ้ามะลิ
สลามอะลัยกุม
สลาม
เออดอนนี่แกสอบติดจริงด้วย ลอกคนข้างๆจนเสร็จปะเนี่ย
เฮ้ยจะบ้าหรือเปล่า ฉันไม่ลอกหรอก ก็ตอนแรกก็ไม่เห็นมีชื่อนะพอดูไปดูมา เฮ้ยมีชื่ออยู่ห้องคิงด้วย โอ้โหสุดยอด
เอ้า เฮ้ย ห้องคิง อยู่ห้องเดียวกันดิ เจ๋ง
ไอ้เจ๋งก็เจ๋งแหละแต่ว่า
ทำไม
ดูพิลึกพิกลไงไม่รู้
เอาหน้า ได้ข่าวว่าเขามีผอคนใหม่ไม่ใช่เหรอ
ผอ.คนใหม่
เขาบอกว่าใจดีกว่าคนเก่าด้วยนะ
แล้วคนเก่าอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะ
ไปเข้าแถวดีกว่ามา
เออนี่นักเรียนครับ อ้าวนี่เราเด็กใหม่เหรอ
ครับ
เออดีเลยเดี๋ยวรีบไปเข้าแถวเลยนะเพราะวันนี้เนี่ยเขาจะมีงานจัดการต้อนรับผอ.คนใหม่
แล้วคนเก่าเหรอครับ
คนเก่าน่ะเหรอ พอดีเขารีบทำเรื่องย้ายด่วนน่ะ ลูกของเขาไม่สบายเขาเลยรีบย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับ
อ๋อครับครับ
ดีแล้วแต่งตัวให้เรียบร้อยเลยนะรู้เปล่าเดี๋ยวมีงานใหญ่ดีๆไปรีบไปเข้าแถวเลยไปแต่งตัวไปด้วยไปเร็ว มัวแต่คุยกันอยู่นั่นแหละไป
กลับมาแล้วครับ
อ่ะเป็นไงบ้างไอ้หลานรัก เรียนเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็ยากอะเรียนไม่ค่อยทันกับชาวบ้านเขาเลย ว่าผมเรียนไม่ไหวแล้ว
มาถึงก็เครียดเลยนี่ไม่ต้องเครียดนี่ข่าวอามาพอดีเลยนี่ดู
ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านและสื่อทุกสื่อนะครับที่มาร่วมในพิธีการเปิดโครงการนี้นะครับกระผมในฐานะประธานโครงการต้านโกงเพื่ออนาคตจะขอเป็นหูเป็นตาและคอยสอดส่อง ในการโกงทุกรูปแบบเพื่อให้ประเทศนี้ขาวสะอาดครับและผมในฐานะตัวแทนคนต้านโกง ขอเป็นตัวอย่างในการทำงานในรูปแบบสุจริตเต็มรูปแบบเพื่อคนทุกคนในประเทศนี้ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดชมละครตอนใหม่ๆของเรา ช่วยกด subscribe ฉันหน่อยนะ ขอร้องช่วยกดให้ฉันหน่อยเถอะ ฉันไม่ได้เร่งเรานะ แต่ฉันหนาว และฉันเป็นลูคีเมียด้วย ถ้าไม่รีบกด ฉันอาจจะตายก็ได้นะ กดสิ ฉันบอกให้กดไง ฉันขอร้องช่วยกด subscribe ฉันหน่อยนะ โอ้ยฉันหนาว กดให้ฉันหน่อยสิ กด ฉันบอกให้กดไง